สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนี้มีนิยาย by คณิดา ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการฟังนิยาย และจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุด คณิดา ผู้เขียนและผู้บรรยาย ขอเชิญคุณผู้ฟังมาร่วมแบ่งปันช่วงเวลาดีๆไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ นิยายเสียงสนุกๆกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ภพลิขิต ตอนที่ 11 แสงแดดยามเช้าเริ่มแผดกล้าขึ้นตามลำดับ มานพกำลังง่วนอยู่กับการก่อไฟทำอาหารเช้าอย่างเรียบง่าย เขาตัดกระบอกไม้ไผ่ให้มีข้อคั่นทั้งสองข้าง แล้วผ่าเปิดด้านหนึ่งของกระบอกให้กลายเป็นหม้อสนามแบบชั่วคราว จากนั้นแกะถุงอาหาร เทชุดแกงเขียวหวานแบบแห้งลงไป ซึ่งเป็นอาหารน้ำหนักเบาเหมาะสำหรับนักเดินป่าที่เขาเตรียมติดตัวมาหลายห่อ เขาเติมน้ำลงไป รอจนเดือดจึงยกลง แล้วทำแบบเดียวกันกับข้าวสวยอบแห้ง ซึ่งผ่านการอบให้มีน้ำหนักเบาเพื่อความสะดวกในการพกพา ขวัญอุมานั่งพิงขอนไม้ใหญ่ มองดูมานพอย่างเงียบๆ แววตาไม่คลาดไปจากการเคลื่อนไหวของเขา ชายหนุ่มผู้นี้มักจะทำอะไรคล่องแคล่วให้เธอเห็นอยู่เสมอ และแม้จะผ่านมาหลายวัน เธอก็ไม่เคยรู้สึกเบื่อที่จะแอบมองเขาเลยแม้สักครั้ง มานพเงยหน้าขึ้นพูด เสียงทุ้มของเขาดังขึ้นมาทำลายภวังค์ หิวแล้วเหรอ ถึงได้จ้องขนาดนั้น หญิงสาวหน้าตึงอย่างไม่ทันตั้งตัว เธอได้แต่พยักหน้ารับ สีหน้าแดงระเรื่อ อาการของเธอดีขึ้นมากแล้ว ไข้ลดจนเกือบปกติ เหลือเพียงอาการแสบร้อนไปทั่วตัว จากร่องรอยการถูกหนามแหลมขีดข่วนเมื่อคืน มานพยกอาหารมาวางไว้บนพื้น ก่อนจะปูใบตองที่ตัดมาจากต้นกล้วยป่าริมห้วยใกล้ๆ ทำเป็นภาชนะรอง ทั้งคู่เริ่มทานอาหารเช้าร่วมกันอย่างเงียบสงบ เขาถามไถ่อาการของเธอ ไม่ใช่เพราะมีความรู้สึกพิเศษอะไร เพียงแต่แอบรู้สึกผิดที่ลากมือเธอบุกฝ่าดงหนามด้วยกัน จนเป็นเหตุให้เธอต้องเจ็บตัวเช่นนี้ ชายหนุ่มได้แต่นึกภาวนา ว่าจะมีใครสักคนจากคณะใหญ่บ่ายหน้ามาทางนี้บ้าง เพื่อจะได้พ้นจากความอึดอัดใจที่ต้องอยู่กับหญิงสาวคนนี้เพียงลำพัง แต่ดูเหมือนว่าคำขอของเขาจะไม่ได้รับการตอบรับจากฟ้าดิน เพราะแม้แดดจะเริ่มร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆ ก็ยังไม่เห็นเงาใครตามมาสมทบแม้แต่คนเดียว มานพนิ่งใช้ความคิด เขาไม่อาจปล่อยให้เสียเวลาอีกต่อไป การเดินทางเพื่อช่วยเด็กหญิงตัวน้อยจะต้องดำเนินต่อโดยเร็วที่สุด เธอเดินไหวไหม เราต้องรีบไปกันแล้ว เขาเอ่ยถามหญิงสาว ที่เวลานี้สีหน้าและแววตาดูดีขึ้นเกือบจะเหมือนปกติ ไหวสิ แต่ขอนะ อย่าพาฉันบุกป่าหนามแบบเมื่อคืนนี้อีก แสบไปหมดทั้งตัวเลยตอนนี้ ขวัญอุมาตอบพร้อมลุกขึ้นยืน เธอยืดเส้นยืดสายเล็กน้อย ท่าทางแม้จะอ่อนแรงแต่ก็ไม่ถึงกับทรุดโทรมมานพหันกลับมาสังเกตตนเองบ้างเขารู้สึกแปลกใจไม่น้อยที่ขวัญอุมาตื่นก่อนและยังช่วยทำแผลให้โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยสักนิดอาจเป็นเพราะเขาเองก็มีไข้จากพิษของบาดแผลที่ถูกหนามข่วนทั้งตัวจึงหลับสนิทโดยไม่รู้สึกตัวยอดเขาลูกนั้นเราจะต้องเดินไปที่นั่นเพื่อสมทบกับคนอื่นมานพเอ่ยพลางชี้ไปยังแนวยอดเขาที่เห็นอยู่ไม่ไกลขวัญอุมาเพียงพยักหน้ารับคำเพราะเธอก็ทราบถึงแผนการเดินทางนี้เช่นกันเพราะว่าก่อนที่ทั้งสองจะได้ออกเดินเสียงสวบสาบก็ดังขึ้นจากชายป่าซึ่งอยู่ติดกับตลิ่งลำธารสถานที่ที่พวกเขาเพิ่งพักแรมอยู่เมื่อคืนทั้งมานพและขวัญอุมาต่างหันมามองสบตากันโดยอัตโนมัติก่อนจะรีบปลดห้ามไกปืนลูกซองของตนอย่างรวดเร็ว แล้วหลบเข้าหาที่กำบังเงียบๆอย่างเป็นระบบ เสียงฝีเท้าหนักแน่นและเสียงกิ่งไม้กรอบแกรบทำให้หัวใจของทั้งคู่เต้นถี่ด้วยความระแวง ทว่ายังไม่ทันได้ลงมืออะไร เสียงกู่แว่วมาก็ทำให้ต่างพากันถอนหายใจโล่งอกแทบจะพร้อมกันเสียงนั้นเป็นเสียงพูดคุ้นหูที่ยากจะลืมมันคือเสียงของนาวินอย่างแน่นอนไม่นานหลังจากที่มานพส่งสัญญาณตอบกลับไปกลุ่มคนทั้งสี่ก็ได้พบกันอีกครั้งพร้อมด้วยบทสนทนาอันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่ไม่อาจปิดบังได้มานพกับขวัญอุมาได้ทราบว่าทั้งนาวินและณชรินสามารถหลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยโดยไม่มีอันตรายใดๆติดตัวมาด้วย ความโชคดีนั้นเป็นผลมาจากที่มานพได้ยิงไอ้วายร้ายซุ่มซ่อนอยู่ข้างกอไผ่ริมห้วยดับดิ้นไปเป็นศพแรกในค่ำคืนนั้นทำให้ทางหนีของอีกสองคนปลอดโปร่งขึ้นอย่างชัดเจนเขาบอกอีกว่าเหตุผลที่รู้ว่าทั้งมานพและขวัญอุมาอยู่ในบริเวณนี้เป็นเพราะเห็นใบตองที่เปื้อนเศษอาหารลอยตามน้ำลงไปจึงมั่นใจว่าทั้งสองอยู่สูงขึ้นมาจากลำธารเล็กนั่นเอง หลังจากพักกินอาหารกันเล็กน้อยเพื่อเรียกเรี่ยวแรงกลุ่มทั้งสี่ก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ทิวเขาสูงที่เป็นจุดนัดพบโดยไม่รอช้าภูมิประเทศเบื้องหน้าเอื้ออำนวยต่อการเดินทางเป็นอย่างดีเส้นทางแรกเริ่มเป็นลานทรายที่อัดแน่นอยู่ริมลำห้วยพื้นดินแน่นและไม่มีรากไม้หรือก้อนหินขวางทางทำให้สามารถเดินได้อย่างคล่องตัวในช่วงหนึ่งของการเดินทางสายตาของสองหนุ่มมองเห็นแอ่งน้ำเล็กๆที่เริ่มแห้งขอดเหลือน้ำตื้นๆเพียงไม่ถึงระดับหัวเข่านาวินหยุดฝีเท้าแล้วลงไปงมสิ่งของบางอย่างในน้ำก่อนจะโยนขึ้นมาให้มานพที่ยืนรออยู่บนริมตลิ่งขวัญอุมาและณชรินเดินเข้ามาใกล้ด้วยความสนใจเพราะอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในมือนั้นสิ่งที่เขาโยนขึ้นมาคือหอยกับปลาขนาดเคืองพอเห็นสิ่งที่ได้ณชรินก็ถามขึ้นนี่มันหอยอะไรหรอรูปร่างแปลกดีเหมือนจะคล้ายหอยแมลงภู่แต่ก็กลมกว่านั้นสีไม่เขียวแต่มีขาวปนดำมันจะกินได้หรือเปล่านะเธอเอ่ยพลางหยิบหอยขึ้นมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนจะส่งต่อให้ขวัญอุมามานพตอบโดยไม่แม้แต่จะหันมามองหอยกาบเป็นหอยที่ใครบางคนอาจจะเรียกว่าหอยมุกน้ำจืดลักษณะภายนอกคล้ายกันดีที่หาได้ง่าย เนื้อเยอะ ไม่คาว รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว เหมาะสำหรับเป็นอาหารในช่วงที่เราต้องประหยัดเสบียง เพราะของที่พกมาในเป้แต่ละคนก็มีแค่พอประทังไปวันๆเท่านั้น มานพพูดไป มือก็รับหอยและปลาที่นาวินโยนขึ้นมาเป็นระยะ จนเมื่อได้ปริมาณมากพอสำหรับมื้อเย็นแล้ว ทั้งหมดก็ตัดสินใจออกเดินทางต่อ โดยตกลงกันไว้ว่าจะเริ่มหาจุดพักแรมอีกครั้ง เมื่อดวงอาทิตย์แตะพาดทิวไม้ทางทิศตะวันตกอากาศยามบ่ายค่อนข้างครึ้ม ฟ้าสลับด้วยเสียงร้องของสายฟ้าอยู่ไกล ทำให้ทุกคนเดินทางต่อโดยไม่รู้สึกเหนื่อยมากนัก มานพและนาวินเดินนำหน้าด้วยท่าทีระแวดระวัง ส่วนสองสาวเดินตามหลังในระยะห่างราว 5 เมตร ห่างพอให้ปลอดภัย และใกล้พอที่จะเข้าช่วยเหลือกันทัน หากมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น เสียงน้ำกระทบโขดหินเริ่มดังขึ้นเบาๆ จากทิศที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปนั่นเป็นสัญญาณว่ากำลังเข้าใกล้จุดหมายมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงบ่ายแก่ ณชรินโอบเอวเพื่อนสาวไว้แน่น ก่อนจะเอ่ยถามอาการของขวัญอุมาด้วยความห่วงใย สีหน้าของขวัญอุมาดูไม่ค่อยดีนะท่าทางกระสับกระส่าย และการเดินที่ช้าลงจนเห็นได้ชัดทำให้เพื่อนสาวไม่อาจนิ่งเฉยได้ มานพเองก็เหลียวหลังกลับมามองอยู่เป็นระยะ เขารับรู้ถึงอาการผิดปกติของขวัญอุมาเช่นกัน แม้จะไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ก็ปรับจังหวะการเดินให้ช้าลงเพื่อให้หญิงสาวทั้งสองสามารถตามทันได้อย่างไม่ลำบาก นาวินที่เดินเคียงข้างอยู่ก็สังเกตพฤติกรรมของเพื่อนชายด้วยรอยยิ้มบางๆ เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่คิดในใจว่าแม้แต่ภูเขาหินก็ยังถูกน้ำกัดเซาะได้ และหัวใจของคนที่ดูเหมือนจะเกลียดกันนักหนา ก็คงไม่ยากที่จะอ่อนลง หากยังมีเยื่อใยหลงเหลืออยู่ ข้าว่าพักกันตรงนี้ดีกว่าไอ้นบ ถ้าเดินต่อไป คิดว่าเราคงหาที่พักดีๆยากขึ้น ดูข้างหน้านั่นสิทางมันแยกออกจากลำธารไปคนละทิศกัน นาวินชี้ไปยังจุดหนึ่ง ตรงนั้นเห็นไหม รอยแตกของหินขนาดคนลอดเข้าไปได้พอดี ถ้าฝนตกเราอาจใช้เป็นที่หลบฝนได้ เดี๋ยวข้าจะลองเข้าไปสำรวจก่อน มานพหันไปมองสองสาวที่ตอนนี้นั่งหอบอยู่กับพื้น เสื้อผ้าแนบเนื้อเปียกชุ่มเหงื่อ จนเห็นเป็นริ้วเรือนร่างภายใต้แสงอ่อนของยามบ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ ทั้งสองดูเหมือนไม่รู้ตัวว่าภาพตรงหน้านั้นชวนให้ใจสั่นเพียงใด มานพกับนาวินจึงพยายามเบือนสายตาออกไปทางอื่น ด้วยเกรงจะเสียมารยาท หลังกลับมาจากการสำรวจ นาวินบอกกับทุกคนด้วยน้ำเสียงสดใส รูนั้นไม่ลึกมาก ประมาณ 4-5 เมตร ข้างในโล่งเหมือนเคยเป็นรังของสัตว์ แต่มันว่างเปล่ามานานแล้ว น่าจะใช้เป็นที่กำบังได้ชั่วคราว เมื่อทุกคนตกลงใจพักค้างคืนที่นี่ มานพกับนาวินก็ช่วยกันก่อไฟ ตัดกระบอกไม้ไผ่มาใช้เป็นหม้อสนามอีกเช่นเคย เพราะวัสดุนี้หาได้ง่าย ใช้แล้วเผาทิ้งได้เลย ไม่จำเป็นต้องล้างให้เปลืองน้ำที่ต้องสำรองไว้ใช้อุปโภคและบริโภคในภาวะจำกัด อาหารมื้อนี้เป็นหลามปลาและหอยกาบย่างไฟ รับประทานคู่กับน้ำพริกง่ายๆ จากวัตถุดิบที่มีติดเป้หลังมามานพกับนาวินหุงข้าวเพียงพอสำหรับสองสาวเท่านั้น ส่วนตนเองกลับเลือกกินผักป่าที่หาเก็บได้ใกล้บริเวณแคมป์ด้วยความเข้าใจโดยไม่ต้องพูดกันว่า เสบียงที่เหลืออยู่ในเวลานี้ช่างจำกัดจนแทบไม่น่าเพียงพอ หากไม่รู้จักแบ่งปัน ชายทั้งสองเติบโตมากับผืนป่า ผ่านประสบการณ์ในการลาดตระเวนดูแลพนมดงรักมาหลายปี ในฐานะของตำรวจตระเวนชายแดนและอาสาสมัครทหารพราน จึงรู้ดีว่าอาหารในป่าคือสิ่งมีค่าที่ต้องจัดการอย่างรอบคอบ ระหว่างที่สองหนุ่มกำลังจัดการกับอาหาร สองสาวก็ขอตัวไปชำระล้างร่างกายที่ลำธารห่างจากจุดพักเพียง 30 เมตร ณัชรินย้ำเสียงหนักแน่น ไม่ให้ใครตามไป ถ้าใครแอบดู ฉันจะจกลูกตาทั้งของคุณวินและนายนบ เอาไปเสียบไม้ปิ้งให้ดู ไม่เชื่อก็ลองดู เธอหัวเราะเสียงใส แล้วพาเพื่อนสาวเดินหายลับไปทางลำธารขวัญอุมาไม่ได้ลงแช่น้ำเหมือนเพื่อน เพราะแผลที่ถูกหนามขีดข่วนยังเจ็บแสบอยู่มาก เธอใช้เพียงผ้าชุบน้ำเช็ดตัวอย่างระมัดระวัง นี่ยายขวัญ เรื่องลูกของเธอ มานพเขายืนยันว่าจะยื่นเรื่องขอให้เธอหมดสิทธิอุปการะเลี้ยงดูหลังจากช่วยกลับมา เรื่องนี้เธอรู้ใช่ไหมณัชรินกระซิบเบาๆด้วยท่าทางจริงจัง ใช่ ฉันรู้ว่านายนั่นคงทำอย่างนั้น แต่ว่าฉันก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะริน ขวัญอุมาตอบเสียงเรียบ แต่สีหน้าแสดงความวิตกชัดเจน ก็ไม่เห็นจะยากเลย ฉันมีวิธีให้เธอไม่ต้องเสี่ยงเสียลูกไป สนใจไหม ณัชรินพูดพร้อมยิ้มบาง ดวงตาเป็นประกายเจ้าเล่ห์จนขวัญอุมารู้สึกระแวงว่าเพื่อนสาวจะมาไม้ไหน นี่ ยายขวัญจำวันที่เราหัดดื่มเหล้าครั้งแรกได้ไหมณัชรินเปลี่ยนเรื่องกระทันหันเพื่อไม่ให้ขวัญอุมาได้ตั้งตัวจำได้สิฉันเมาไม่รู้เรื่องเลยวันนั้นโชคดีที่เราล็อกห้องกันก่อนกินทำไมเหรอรินก็วันนั้นเธอณัชรินเว้นจังหวะพร้อมกับกลั้นหัวเราะเต็มที่ขวัญอุมาหันไปจ้องเพื่อนด้วยความสงสัยเต็มเปี่ยมเมื่อต้องเสี่ยงที่จะถูกยึดลูกไปเธอก็ยึดมาทั้งพ่อและลูกซะเลยสิจะได้ไม่ต้องแย่งกับใครอีกโดยเฉพาะคนที่เธอแอบชอบมาตั้งแต่สมัยเด็กขวัญอุมาชะงักลืมตาโพลงไม่คาดคิดว่าเพื่อนจะรู้ความลับนี้มาตลอดหน้าแดงจัดด้วยความอายก่อนจะรีบยกมือขึ้นปิดปากแม่เพื่อนสาวตัวแสบเอาไว้แน่นกลัวว่าเสียงลับนี้จะเล็ดลอดไปถึงคนอื่นที่ไม่ควรได้ยินเธอรู้ได้ยังไงเหลวไหลใหญ่แล้วรินขวัญอุมาพูดเสียงเบาแต่แฝงความตกใจราวกับคำพูดของเพื่อนสาวไปสะกิดบางอย่างที่เธอไม่อยากให้ใครรู้ก็บอกแล้วไงว่าคืนที่เมาคืนนั้นณัชรินยังคงกระแสต่อไม่ยอมลดละน้ำเสียงนั้นแฝงไว้ด้วยความคึกคะนองอย่างอารมณ์ดีคืนนั้นเธอพูดหมดทุกอย่างให้ฉันฟังใจเธอคิดอะไรอยู่ฉันรู้หมดเลยเพราะแบบนี้แหละหลังจากวันนั้นฉันถึงพยายามตามติดเธอตลอดยังไงล่ะจ๊ะเธอพูดพลางเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยลอยหน้าลอยตาราวกับกำลังเล่าเรื่องตลก แม่ เรื่องสนุกแบบนี้ฉันก็อยากติดตาม
นี้
อยากรู้ว่าสุดท้ายพระนางของเราจะลงเอยกันยังไง แต่สุดท้ายก็เฟล เพราะพระเอกดันหายหัวไปอย่างไร้ร่องรอย มือเรียวยกขึ้นแตะปลายคางของขวัญอุมาเบาๆ สบตากันด้วยแววขี้เล่น แต่ก็มีความจริงจังเจืออยู่ ทีแรก ฉันคิดว่ามันจะจบแบบไม่ happy ซะแล้ว จนกระทั่งมาเจอพวกเธออีกครั้งที่สุรินทร์ฉันถึงได้รู้ว่าพระเอกกับนางเอกของฉันกำลังสานต่อภาคสองกันอยู่ หล่อนหยุดเว้นจังหวะแล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่นขึ้น ฉันจะไม่ดูอยู่เฉยๆอีกแล้ว ถ้าเธอไม่สู้ในภาคนี้ ฉันจะแย่งพระเอกของเธอมาครอบครองเองเลย คอยดูคำพูดนั้นทำให้ขวัญอุมาชะงักสบตาเพื่อนสาวอย่างตะลึงกับถ้อยคำเชิงขู่ที่ฟังดูจริงจัง นัชรินไม่รอช้า คว้าไหล่ของขวัญอุมาทั้งสองข้างไว้ แล้วจ้องตาเขม็ง ว่าไงจะรวบหัวรวบหางพ่อยอดรักของเธอ หรือว่าจะยกให้ฉัน รีบตัดสินใจมาเดี๋ยวนี้ ไม้นี้ทำเอาขวัญอุมานิ่งอึ้ง พูดไม่ออกได้แต่มองหน้าเพื่อนอย่างตกตะลึง จู่ๆก็เริ่มปะติดปะต่อได้ ว่าเหตุใดในช่วงชีวิตวัยเรียน นัชรินถึงคอยตามติดเธอไม่ห่าง จนเธอรู้สึกอึดอัดอยู่บ่อยครั้ง เอาละเมื่อเธอไม่ตอบ แสดงว่าฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้แล้วนะ ฉันไปล่ะ ขวัญ นัชรินทำท่าจะผละออกจากตรงนั้น แต่ยังไม่ทันเดินพ้นได้เพียงก้าวเดียว ก็ต้องหยุดฝีเท้าเมื่อได้ยินเสียงตามหลังมา ฉันไม่ยกให้ใครทั้งนั้นยายริน เรื่องอะไรที่ฉันจะต้องยอมเธอด้วย เสียงของขวัญอุมาเปล่งออกมาด้วยความหนักแน่น จนนัชรินต้องหันกลับไปมอง ใบหน้าของเพื่อนสาวแดงจัดทั้งด้วยอารมณ์ และความเขินอาย นัชรินหัวเราะร่าอย่างถูกใจ แล้ววิ่งกลับมากอดขวัญอุมาไว้แน่นพลางกระซิบเบาๆ ให้มันได้อย่างนี้สิเพื่อนฉัน สู้ๆนะ ฉันกับคุณวินจะคอยเอาใจช่วย ขวัญอุมาหน้าแดงยิ่งกว่าเดิม เมื่อนามของชายหนุ่มอีกคนถูกเอ่ยขึ้น คุณวิน หล่อนพึมพำเบาๆ ความอายผุดขึ้น จนรู้สึกร้อนวูบไปถึงใบหู นี่คุณนาวินเขาก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ ริน ตายแล้ว ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกันล่ะ ทีนี้ เอาไว้บนคอของเธอนั่นแหละแม่นางเอกนัชรินตอบพลางหัวเราะคิกคัก แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนลง เธอรู้ไหมว่าฉันอึดอัดแค่ไหน ที่ต้องเก็บความลับของเธอมาตั้งหลายปี เธอพูดพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้า คุณวินเป็นคนเดียวเลยนะ ที่ฉันเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แต่ที่เล่าไปก็ไม่ใช่เพราะจะประจานหรือพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเธอ ฉันแค่อยากเห็นเพื่อนได้มีความสุข ได้ลงเอยกับคนที่รัก แค่นั้นจริง ๆ เลยต้องขอความช่วยเหลือ เธอเว้นจังหวะแล้วเสริมต่อ คุณวินเขาพอรู้เรื่องก็สนับสนุนเต็มที่เลยล่ะ เรื่องนี้เขาก็คิดว่าเป็นเรื่องดี ที่จะไม่ต้องมานั่งลุ้นกันว่าเด็กจะต้องตกไปอยู่กับใคร เสียงเรียกจากแคมป์พักทำให้ทั้งสองหันไปมองข้าวเสร็จแล้วครับสองสาวอาบน้ำเรียบร้อยกันหรือยังเสียงของนาวินดังมาอย่างเป็นจังหวะพอดีราวกับถูกเขียนลงในบทลอยมาตามลมยามเย็นที่พัดผ่านเบาๆเสียงของนาวินผู้กองหนุ่มดังขึ้นจากแคมป์พักเรียกให้ทั้งสองหญิงสาวกลับไปณชรินหันไปดึงมือขวัญอุมาให้เดินตามกลับไปพร้อมกันเมื่อเดินผ่านผู้กองหนุ่มขี้เล่นเธอไม่วายแอบขยิบตายกนิ้วส่งสัญญาณลับให้นาวินอย่างมีชัยเหมือนประกาศว่าภารกิจวันนี้สำเร็จลุล่วงขวัญอุมาก้มหน้างุดไม่กล้าสบตาใครความอายยังคงร้อนวาบอยู่เต็มสองแก้มภาพนั้นทำให้นาวินยิ้มจนแก้มแทบปริง่ายกว่าที่คิดแฮะ งานนี้สาวเจ้าเล่นด้วยแล้วเหลือก็แค่ไอ้นบหินผาก้อนนั้นจะโดนน้ำเซาะจนกร่อนหรือไม่น่าลุ้นดีพิลึก ในเวลาเดียวกันห่างออกไปทางทิศใต้ไม่เกิน10 กิโลเมตร นี่ตาพรานแกแน่ใจใช่ไหมว่าไม่ได้พาพวกฉันหลงทางเสียงโวยวายอย่างหัวเสียของยอดชายดังขึ้นท่ามกลางป่าโปร่งเมื่อเวลาผ่านไปกว่า24 ชั่วโมงโดยไม่มีวี่แววของขวัญอุมาให้เห็นแม้แต่น้อยไม่หลงหรอกนายเรามีจุดหมายที่นัดแนะกันไว้ชัดเจนว่าหากเกิดเหตุไม่คาดฝันจะต้องไปเจอกันที่ไหนถ้าพวกนั้นยังมีชีวิตอยู่อีกไม่เกิน 2-3 วันก็น่าจะได้พบกันพรานเฒ่าตอบเรียบๆพลางจัดของในเป้หลังไปด้วยไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมาหาตาพรานแกพูดอะไรนะ 2-3 วันเหรอน้องขวัญของฉันจะไม่ถูกพวกมันทำร้ายจนป่นปี้ไปแล้วหรือไงแกจะต้องทำยังไงก็ได้ฉันต้องพบน้องขวัญให้ได้โดยเร็วและจำไว้ให้ดีว่าเมื่อฉันสั่งอะไรไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งเข้าใจไหมคำพูดของยอดชายเต็มไปด้วยความเอาแต่ใจและอารมณ์ร้อนจัดแต่พรานเฒ่ากลับไม่เอ่ยอะไรตอบกลับมาแม้แต่น้อยเพียงแค่ส่ายหน้าช้าๆด้วยความเอือมระอาต่อชายหนุ่มผู้ไร้สัมมาคารวะที่คิดว่าทุกชีวิตบนโลกมีไว้เพื่อรับใช้เขาเท่านั้นไอ้หมอนี่มันหลุดมาจากยุคที่ยังไม่เลิกทาสใช่ไหมพี่ชิดเสียงกระซิบของไอ้เกดังแผ่วขณะกำลังก่อไฟหุงข้าวเย็นสาบานได้เลยถ้าลุงกำนันแกอนุญาตเมื่อไหร่ข้าจะฟาดปากมันให้เลือดกลบแน่ๆไอ้ชิดกระซิบตอบสีหน้าเคร่งเครียดกำหมัดแน่นจนเส้นเลสที่หลังมือปูดโปนขึ้น เมื่อไม่ได้รับคำตอบจากพรานเฒ่า ยอดชายยิ่งหงุดหงิดหนักขึ้นไปอีก เขาก้าวฉับๆไปคว้าแขนของนารีรัตน์แล้วลากเธอหายเข้าไปในพงไม้รกข้างแคมป์โดยออกคำสั่งห้ามเด็ดขาด ไม่ให้ใครตามเข้าไป เมื่อลับสายตาทุกคน เขากลับใช้หญิงสาวผู้ไร้ทางสู้เป็นเครื่องมือรองรับอารมณ์รุนแรงของตนอย่างโหดร้าย ยอดชายก้าวเข้ามาด้วยแววตาดุดันและอารมณ์ที่เดือดพล่าน ราวกับคลั่งแค้นใครมาเป็นปี มือใหญ่กระชากข้อมือนารีรัตน์อย่างไร้ความปราณี ลากเธอเข้าไปในพงป่าข้างแคมป์พักเสียงฝีเท้าหนักและแรงกระชากทำให้ผู้ที่เหลืออยู่รู้ได้ทันทีว่าไม่มีสิ่งใดดีงามจะเกิดขึ้นในห้วงเวลาอันใกล้ เสียงร้องและเสียงตะโกนดังแว่วลอดพงไม้รกร้างออกมา พร้อมเสียงร่ำไห้สะอื้นอย่างคนที่กำลังเจ็บปวดอย่างสุดขั้วหัวใจ มันไม่ใช่เสียงแห่งความพึงใจ หรือเสียงแห่งความสมัครใจที่ไม่มีใครยื่นมือเข้าไปช่วย พรานเฒ่าและลูกหาบทั้งสี่ได้ยินเสียงนั้น ต่างก็ขยับตัวอย่างไม่อาจทนฟังต่อได้ แต่ยังไม่ทันจะลุกขึ้น สกลก็ดึงแขนพรานไว้ น้ำเสียงของเขานิ่งสนิทแต่เฉียบคมสองคนนั้นเขามีรสนิยมอย่างนี้เอง ชอบส่งเสียงดังเวลาทำอะไรกัน เราอย่าเข้าไปยุ่งเลยลุง เดี๋ยวจะเสียบรรยากาศของพวกเขาคำพูดนั้นแม้จะแฝงรอยยิ้มบางเบา แต่กลับทิ้งความขมขื่นไว้ในอกของคนฟัง ไม่มีใครพูดอะไรต่อ ทุกคนได้แต่นั่งลงอย่างกระอักกระอ่วน ราวกับถูกบีบบังคับให้ทำเป็นไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งที่ความจริงมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เสียงเหล่านั้นสะท้อนถึงความเลวร้ายที่กำลังเกิดขึ้นเบื้องหน้า สกลย้ำกับทุกคนให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับพร้อมพูดแทรกด้วยเหตุผลอันแยบยลว่า ขวัญอุมาเป็นคู่หมั้นของยอดชาย หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป อาจทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาในภายหลัง และกระทบต่อภารกิจในป่าที่เสี่ยงอันตรายอยู่แล้ว เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง ยอดชายก็พานารีรัตน์กลับออกมาจากพงไม้ หญิงสาวมีสภาพสะบักสะบอม ใบหน้าแดงก่ำ เปื้อนคราบน้ำตา ผมเผ้าหลุดลุ่ยยุ่งเหยิงอย่างชัดเจน เธอเดินแทบไม่ไหว ต้องอาศัยแรงพยุงของชายหนุ่มผู้กระทำต่อเธออย่างไร้มนุษยธรรม เขาพาหล่อนไปวางตรงแผ่นผ้าในเต็นท์แล้วพูดสั้นๆ นอนพักเสียจะได้มีแรงเดินทางต่อในตอนเช้า สีหน้าของยอดชาย เปลี่ยนไปอย่างหน้าตาเฉย เขาดูอารมณ์ดีราวกับคนที่ได้ปลดปล่อยความหงุดหงิดออกไปแล้วอย่างสมบูรณ์ เขาเดินมานั่งลงกินอาหารที่พรานเฒ่าจัดไว้ให้โดยไม่แยแสสายตาใคร เอาอาหารกับยาไปให้รัฐที่เต็นท์ด้วยนะ หล่อนไม่ค่อยสบาย เขาเอ่ยสั้นๆ กับสกล แล้วก็หันไปกินข้าวต่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พรานเฒ่านั่งมองเหตุการณ์ตรงหน้าเงียบๆ ในใจเขาเต็มไปด้วยความขมขื่น หากเมื่อคืน เขาแกล้งหลงทาง ปล่อยให้ไอ้หมอนี่เดินหลงอยู่ในป่าลำพัง ก็คงไม่ต้องมานั่งเห็นภาพที่น่าอดสูในยามนี้